จากความสำเร็จของโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ระยะที่ หนึ่ง ในพื้นที่ สิบห้า สถานีตำรวจนำร่อง สู่การขยายพื้นที่ปลอดภัยเป็น หนึ่งร้อย สถานีตำรวจทั่วประเทศ ภายใต้นโยบาย ปีแห่งความปลอดภัย ของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนไทย สิบห้า มกราคมนี้ เวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกัน kick off ไปพร้อมๆกันอีกครั้งกับพิธีเปิดโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ระยะที่ สอง ในงาน Happy Safety Year สองพันยี่สิบสอง ปีแห่งความปลอดภัย แล้วคนไทยจะเกิดความเชื่อมั่น อุ่นใจ ปลอดภัยทั้งประเทศ